อ่าไปได้เลยเนี่ย นั่นเนี่ยตรงมาแล้วเนี่ยคนงอตรงมาแล้ว
เนี่ย ตรงละกำลังจะกลมละอันนี้ยังแบนๆหน่อยนึงแต่ใกล้กลมละ โอ้ต้นโน้นก็สง่าเลยลุงเอ้ย
นะ
แบนๆดูนะ
เนี่ยตัวนู้นกลมแล้วมา
เนี่ย
เดี๋ยวมาดูได้เลยเนี่ยโคนเข้าแขนแล้วครับ จากจากโคนเนี่ยประมาณนิ้วฝ่า
อ่าดูตัวอย่างแล้วถ้าสนใจก็อย่าลังเลถ้าชอบดอกดกๆแล้วเรามาแต่งเอาก็กิ่งข้างถ้าชอบทรงสวยกลมเลยคุณก็เอากระโดงไป มันก็อยู่ในราคาสี่ร้อยห้าร้อยแต่จะจัดโปรเร็วๆนี้ในประลำ อันนี้ตัวอย่างให้ดูว่า คือเราไม่ได้เร่งอะไรมากมายเราก็ทำตามที่บอกคุณไปอ่ะยาสิบห้าวันครั้งหนึ่งที่เราพ่นปุ๋ยเดือนละหนึ่งครั้งหรือสามสิบวัน ตามเวลาอย่าใส่เยอะเกินไปน้ำลดเว้นวัน
ลดวันเว้นวัน
เอ่อน้ำถ้าเราปลูกใหม่ๆเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเราจะใส่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง ทุกๆวันอยู่ประมาณห้าหกวันหลังจากนั้นไปเราจะเว้นวันหนึ่งชั่วโมงไปได้อีกสักเดือนเราจะเว้นวันและเหลือครึ่งชั่วโมงทั้งๆที่ จนปัจจุบันนี้ก็ยังเว้นวันละครึ่งชั่วโมงค่ะไม่มีการสองหรือสามวัน ไม้จะโตดี อ่ะเนี่ยกลมแล้ว
นะเนี่ยผมนะ
อ่ะ เหลือตรงลุงหมูอีกหน่อยนึงอ่ะชมโคนเลยเนี่ยโคนตรงหมดแล้วเนี่ยโคนจากที่มันอันเนี่ย
โคนจะ จาก จากเนี่ยโคนงองอเนี่ยเห็นไหม โคนงองอเนี่ยกำลังมากำลังตรงแล้วฮะ
เนี่ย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  เหลือความแอนนิดหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวอีกปีนึงหายเลยเนี่ย
เดี๋ยวพอพอ พอเข้าปีสองจะไม่มีความจะไม่เห็นความแอ่นของโคนแล้ว
อืม
มันจะตรงหมดเลย อืม
นะต้นนู้นยังมีนอนนิดๆแต่เริ่มจะกลมแล้วอ่ะลุงหมูไปดู
อ่า นั่นเห็นไหม อ่าดูดูแล้วกันเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม้กิ่งข้างเนี่ยปลูกเห็นไหมมันงอ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวพอเข้าสองปีคุณจะไม่เห็นโคนงอแล้วคุณจะเห็นตรงหมดเลย
อ่ะ เนี่ยคือมันงอมากเลยนะที่ป้าปลูกอะงอมากเลยอะยอดนอนเอ็นเลยอะ แต่เวลาปลูกเราจะดัดกลับมานิดนึงดัดกลับมานะเวลานี้มันเริ่มเริ่มจะตรงแล้วเหลือนิดหน่อย
เนี่ยพอเข้า พอเข้าปีสองพอเข้าปีที่สองจะไม่เห็นคดแล้วมันจะตรงหมดทุกต้น
อ่ะ เดี๋ยวสิ้นหกแปดป้าจะทำคลิปให้ดูว่ามันตรงหมดเลยอ้าวเนี่ยบางต้นก็ตรงแล้วเนี่ย
อ่ะ เนี่ยต้นนี้ตรงละ
เนี่ยอันนี้เหลือนิดนึงเนี่ยเนี่ยอันนี้เหลือนิดนึงเนี่ย เลยหัวลุงหมูแล้วค่ะเนี่ย
เนี่ย กิ่งล่างเนี่ยแล้วหมูหมูปลูกเนี่ยกิ่งพวกนี้ไม่มีนะมันจะ
ไม่มีไม่มีเนี่ยตามขึ้นมาเต็มเลย
เนี่ยกิ่งพวกนี้มีมันจะมีกิ่งแค่บนนี้นะอันนี้มันแตกมาใหม่
อ่า อ่า
เนี่ยมันจะแตกคู่มันเอง
ใช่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 
กิ่งล่างไม่มีนะครับ
อ่า นี่เต็มหมดละกิ่งล่าง
เนี่ยเนี่ยมันแตกมาใหม่ทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยกิ่งล่างเนี่ย เนี่ย ของกิ่งนี้ไม่มีนะฮะมันมีแค่บนนี่หน่อยเดียวนะ เนี่ยมีแค่ตรงนี้นะอันนี้มันแตกมา
ติดตาม
แตกมันมาเองครับมันแตกพุ่งเข้ามาเอง
อ่าโอเค คุณอ่าลุงหมู เท่านี้ก่อนเนาะเราจะไปตัดลูกทุเรียน
ครับทำก่อน อ๋อพอดีกาลงเขามาคอยที่สวนแล้วเดี๋ยวจะไปตัดลูกทุเรียนกัน
อ่ะ ขอหน่อย
ครับ
ปิดคลิป
อย่าลืมนะครับสนใจมาได้ครับตามเบอร์นี่เลยเดี๋ยวลุงบอกเบอร์ให้ก่อนเบอร์แรกศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้าเบอร์ที่สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เบอร์ที่สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีอย่าลืมนะครับสนใจโทรติดต่อมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืม
เบอร์แรก
อ่า
ขอเบอร์แรกที่จะติดต่อเรื่องโปร
อ่าเดี๋ยวจะมีมีโปรที่ลุงจะจัดโปรขอให้โทร
อ่าติดตามเบอร์แรกเลย
โทรเข้ามาเบอร์แรกเลยศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้าเบอร์นี้จะเป็นเบอร์สำคัญที่จะจัดโปรเบอร์ของป้าตุ้ย
ป้าตุ้ยอย่างเดียว อืม
นะครับ
อ่ะ
อ่าอย่าลืมนะครับขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ